สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ้า
ไหนต้นแบบไหนฮะ
พักสองผ้าพี่น้องเลย สองผ้าเห็นทั้งผ้าบอ
บอก
เราเคยไปหากิซี่แต่ยังหน่อยดอก นิสัยล่ะ
ไหนแบบไหน
อยู่สุรินทร์บ่ได้มีได้พักนี่นะ
บอก
อืม หากิซี่ แล้วเฮาไปไว้ในไสวะ ผู้ พี่น้องป่องปลาย ผักสองผ้า
นี่เหรอ
ไป เอาลงเอาลง <coughs> เขาขุดไหวของเขาลงไปลง
อ๋อ
ขุดไปฝังยังเงิงนำเอาลงพี่ นี่ลงพี่ นี่ลงนี่
ไหน
บ้านเขาจะใส่ผักจะเอาเด้อ
อืม จับเลยแล้วลูก อืมอันนี้บ่
ไปกินกับป่น เคยหลานเอาไปกินแกงหน่อไม้
โอ้
อืม ค่ะเอามึงห้องอยู่พุ่นน่ะ
นี่ไม่ใช่มัน ฮะ
ก็ไว้แล้วพุ่นพุ่น เออ
นี่ใช่ไหม
ป้าทุกบ่ายเลยพี่น้อง
อืม
อืม อืม อืม จ้า
ครับไปนั่นเดี๋ยวไปจับเอา วาย
ป้าพักส่งผ้าที่ฐานผสมเว้ย
นี่ตัวขาไม่ใช่ป่ะ
อืมนี่นะนี่
นี่เหรอ
นี่พี่น้องส่ง อืม
นี่เหรอ โอ้มีเห็ดด้วย เจอน้ำหมากด้วยจับเห็ดนะ
อืมเอาให้เบิด
เอาไม่ขาดเลย
อึดอีหลีเฮาไปหาเฮาไปหา
โอ้ไม่ขาดเหนียว
ไปหาเฮ็ดอยู่ห้วยขะยองงวดตอนนั้นกะ บ่ได้จักต้นได้ อืม
เอาเลยดูต้นไหนต้นไหนงามๆสวยงาม
เลือกเลือก ก็เห็นอยู่แบบๆทางไหนวะ
อืม
นี่บ่แม่ ไหน
ข้างในอยู่ตรงนี้เลย
นี่นี่
นี่
นี่เอาไป อืม มันหากะมันหากะเป็นเนาะ
อืม
ตะกี้ก็มีแต่ให้พอว่าไก่แล้วมาให้มันไปหน้ามัน
อืม ดอกนี้นะ
เฮ็ดละโงกบ่ได้ลุง
ได้แล้ว แล้วก็ขาว
<laughs>
สองดอก
เฮ็ดละโงกย่างออกอยู่พี่น้องเอ้ยเนี่ย
ว่าสวยตัวนี่
สวยอยู่
เห็นไหม
เออเก็บผักก่อน
อืม ไม่มีนั่นมัน ไข่มันนะ
มันใส่เอื้อมันเห็นมันใส่
ตกตาเขาไม่ออก นั่นแหละตรงนี้ ข้างหน้า ต้องจับแถวนี้เอง นะ
เอาไปฝัง
นี่นี่นี่ นี่ นี่มันออกดอกแล้ว
อืม ฟักสองผ้ากี่กระป่นกับแตวพี่น้องจ้ะ
นี่ใช่ไหมนี่
นี่นี่นี่ลุง
ออกหมากแล้วเนี่ย
ครับ
เอา เอาไปโรยแถวบ้านมันไม่ไม่เป็นหรอ
จากจังหวะเอาลูก
นี่หมากมันนะ นี่
สิเป็นอยู่บ่
ต้นข้างหลัง นี่หมากสุกๆเนี่ยนะ
บ้านคุณเจ้ามีบ่พี่น้อง
ไม่ใช่ไหม
จะจับเด้อขอถืออันนี้
มา
เอาทุกอย่างที่ขวางหน้าลุงบอก
มาแล้ว
กระเทินเนี่ยมาเนี่ย
ได้มาแล้ว ที่นั่น
เอาไปนี่ลุงมันบ่มีเด้ ห่อเอาไปตอเอาไปตองกุ้งห่อพร้อมแล้วนี่ มันจังบ่เหี่ยว ให้เคยละ
ต้นอ่อน
กินแกงหน่อไม้
นี่ต้นอ่อน
แต่ว่าที่สุรินทร์น่ะไม่มีจริงๆพี่น้อง บ่มีอีหลี นี่ดิต้นนี้ ฟักสองป่า
นี่ไม่รู้รากร่างอยู่ลึกขนาดไหนเนาะ ถ้ามันถ้ามีนะขุด
แก้โรคมะเร็งเลย
ขุดเอาไปปลูกที่บ้านนะ
เป็นไหมล่ะ
ถ้าทั้งดินมันน่าจะเป็นอยู่ทั้งรากนะ
บ่ อืมอันนี้ยังอ่อนอยู่
นี่เหรอ ใช่ไหมเนี่ย
อืม
ว่าปลวกหากิน เนี่ย ตัวนี้
หามันตัวแก่ๆนี่ ถ้าตัวอ่อนมันจะออกขมๆเลย
ฝาดป่ะ
อืม
อ๋อต้นแก่ๆนะ
ใช่ เอาไปต้องกุ้งห่อเนี่ย
นะ
ต้นขี้ไต่ เฮ็ดละโงกก็ออกได้เลยเว้ย เอื้อมาเก็บเห็ดละโงกเลย เห็ดละโงก
นี่เป็นอะไรเนี่ยเป็นเห็ดส้มโมงบ่
สมอง
ผักติ้วบ่ลุงนั่นน่ะ
นี่ส้มโมง
ลุงลุง
นะ
ผักติ้วน่ะเก็บไว้เนี่ย
เอาสมองนี่ไปเก็บไปแกงใส่
นี่ส้มโมงสวยๆนี่
อืม
อืม เออเก็บไปตะการ เออสวยๆเลยส้มโมงครับผม
น่าสิเป็นไข่มันนี่เนาะ เฮ็ดก็ได้ ผักติ้วนี่ก็สวยนะเก็บมานะลุง
นี่นะที่ขาได้ป่ะ
ค่ะนี่นี่นี่
อืม
แสดง
ครับแล้วก็ขาวสองดอกเลย
แสดงว่าป่าเฮ็ดละโงกก็เจ้าแท้นี่
ไม่ใช่ใช่บนไหนสวยร้ายเลย
อืม
มันมองมังคุดประเทศลาว
ส้มโมงใช่ไหม
มังคุดประเทศลาวค่ะ เอาแล้วอันนี้นะฮะนี่ชิงบอก
จ้ะ โพดโพว่าลาย ป่าป่าพักสงผ้า
เอานี่สองดอกนี่
ฮะ
<laughs>
สวย
นี่แต่ละขาว
นี่ได้พักสงผ้าซะเยอะ
โอ้ยน้ำอาว โอ้ยหมดไม่ใช่นะครับเลย เอาไหม เอายุ
ไว้ให้มันไว้ให้มันเกิดใหม่ซะเนาะ
เกิดฉันมาเอาไปเลย ไม่ได้ตั้งใจมาให้เรา
ห่อใบตองกุ้ง
เฮ็ดอันหมากนะมาเอา
เอาทุกอย่าง ยุงกระเป๋าก็จนบ่ออกยุงกัดก็ได้ โพดว่ามึนยุงก็ได้ อันนี้นะเฮ็ดเป็นเฮ็ดน้ำหมากอันนี้นะ ทาฝีเวลาเป็นฝีนะ นะคะ อืมอืม ปลอมตัวอยู่กับเขาใช่ไหมนี่
ต้นอ่อน
<laughs> ยังอ่อนอยู่
นี่จะมีต้นมันกันเลย มัน
ต้นมัน
นี่มันเทียน
อืมต้นมันเยอะ
มันเทียน
นี่ผักสุภานี่เลย นี่ลูกอันเนี้ย
ต้องขุดไปทางนั่นน่ะเนาะเวิร์กเลยนี่
เบิ่งเบิ่ง นี่นแหละจะว่าสิ
ต้องขุดไปทางล่าง
บ้านสมมาเราเรียกฟักสองผ้าไปน้องเอ้ย ฟักสองผ้า อันมาดูลุง เดี๋ยวถุงหนึ่งพี่น้องเอ้ย ได้ถุงหนึ่ง
เข้าไป มาเห็ดบ่
ไปหายัง โอ้ยใจเบิดแล้ว พวยซื้อมันเอาเบิดแล้วหน่อไม้เนาะ บ่ <laughs> เรากำลังจะไปหาหน่อไม้พี่น้องเอ้ย บัวละพาก็งามงาม
หมดพา
อืม ผู้ คือว่าเลยดอนนาเขาเจ้าเนาะหูบอนเด้ ลงไปกับหักปวดปวดเอาแหละ หม้อนี่ก็แซ่ล่าแล้วเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเลยจ้ะ พบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี
ปลาสองค่ะ